ทั่วโลกตะลึงอาชีพที่สาวงามในเกาหลีใฝ่ฝันมากที่สุด โดยทั่วไปแล้วเนี่ยสาวสวยในประเทศอื่นๆ อยากเป็นดารา อยากเป็นเน็ตไอดอลอยากเป็นนางแบบ แต่ว่าสาวสวยในเกาหลีเหนือเนี่ยอยากเป็นเด็กปั๊ม ใช่ค่ะ เป็นเด็กปั๊ม เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยโดยพักยอนมียูทูบเบอร์สาวชาวเกาหลีเหนือที่ลี้ภัยออกจากประเทศตั้งแต่ปี 2007 เธอได้เล่าว่าการเป็นเด็กปั๊มจะช่วยให้สาวๆ เนี่ยได้มีสามีที่เป็นคนขับรถ เพราะที่เกาหลีเหนือไม่ใช่ใครก็ขับได้ นอกจากจะสอบใบขับขี่ยากมากๆแล้วเนี่ย ยังต้องประกอบรถยนต์ทั้งคันได้ด้วย ชาวบ้านตาสีตาสาจึงไม่สามารถขับรถได้เลย คนที่ขับรถได้มีรถขับจึงเป็นผู้ชาย เรียกได้ว่าเป็น rare item เลย มีเกียรติยิ่งกว่าหนุ่มๆที่มีอาชีพเป็นหมอซะอีก และกว่าจะได้เข้าทำงานเป็นเด็กปั๊มก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่าต้องมาแข่งกันประชันความงาม บุคลิกภาพ ความสามารถ เพื่อคัดเลือกสาวสวยเข้าทำงานในปั๊มน้ำมันนั่นเอง และอาชีพเด็กปั๊มในเกาหลีเหนือ ยังจัดเป็นอาชีพที่มีรายได้สูงอันดับต้นๆในเกาหลีเหนือ ราวๆแล้วประมาณ 250,000 วอนต่อเดือน เป็นเงินไทยก็ประมาณ 9,600 บาทต่อเดือน ซึ่งเธอบอกว่ามากพอที่จะเลี้ยงทั้งครอบครัวได้เลย ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเนยเน่สตอรี่ด้วยนะคะ